สอง
เป็น
ที่สองแล้ว
มื้อนี้
อ่าเป็นนี่เดี๋ยวมีโอกาส
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
กับซุปตา
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
โอ้นี่ซุปตาร์นี่ซุปตาร์
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยว่า
ซุปตาร์ตกลงมาเป็นมาเป็นหยังเกาะมาเป็นแอดมิน
มาอุดรต้องมากินแหนมเนือง
ถ้าเป็นแอดมิน
หรือว่ามาเป็นดารานายช่องของไอ้นี่แอดมิน
อันนี้ตากล้อง อันนี้พี่อาร์ค่ะพี่อาร์
เออ เพราะว่าเพราะว่า
พี่อาร์ พี่อาร์ก่อนพี่อาร์
เบ้นเออเบ้นลงคลิปยามใดมีแต่
พี่อาร์ปั๊มปั๊มเบอร์เปอร์
โอ้ย
พี่อาร์ปั๊มปั๊มเบอร์เปอร์ค่ะอย่าลืมฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อเออ
เป็นไรโอ้แม่แม่อืมมีของหวานด้วยนะน่ะ
ยังก่อน
เป็นไงอยู่ในอ่าพวกวันนี้อยู่จังมือแหละ
ยี่สิบหมื่นพ่อมันนี่ยี่สิบหมื่นเนาะ
นะ แสดงว่าเราไม่ได้ตามสาวน้อยยี่สิบวัน
เอาเตี๋ยเอาที่เรา
แมน ปกติปกติแม่ก็จะไปก็สาวน้อยนี่
เอาเตี๋ยแม่
แม่ขายกะบับไก่
อืม แม่เป็นไงลูกค้าหลายบ้างครับในช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นไงบ้างคะ
ลาย โอเคเลย
โอเคใช่ไหมคะ
มื้อนี้ไปโรงทานมาไปเฮ็ดทานไอ้นั่นมาโรงทานมาเขาเหมาเออ
ลงทานมาบอกอู้ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
อืม
หนูหนูก็มักเห็นด้วยกันในโรงทานแต่ก่อนในโรงทานตำบักฮุง
เออแม่
ส้มตำส้มตำแต่ก่อนหนูขายส้มตำเหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่ก่อนเฮ็ดอิหยังมาคือได้
แต่ก่อนเป็นพี่อาร์ที่ร้านตำบักฮุงแซ่บบักแปดแสนค่ะอยู่ปทุมธานีเป็นพีอาร์เป็นดาราประจำร้าน
ไอ้อยู่แถวไหน
ที่แถวหลังแมคโครสามโคกค่ะแม่
ผักโขกเหรอ
จ้าร้านแซ่บบักแปดแสนอ่าร้านใหญ่เหมือนกันครับผมผักมาแล้วค่ะ
เอาเลยกินเลยวันนี้ได้
เอามาเลยเอามายกไว้พี่เลยเออ
เลี้ยงน้องๆ
เออ
เลี้ยงลูกๆน้องๆ มาแล้ว
มาแล้วก็
ได้อยู่มันยังโหลดช้า
อันนี้
ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นกันโหลดคลิป
ไอ้แม่ไป
แต่เอาเลยลูกแม่ได้แล้ว
ไปไป
แม่นเป็นชั่วโมงแล้วแม่
เดี๋ยวนะ
แม่นบ่
บ่ไป
พ่อลงวางตอนขึ้นรถมานี่
ถ่ายกับผมแม่นบ่ถ่ายกับผมแม่นบ่
อาถ่ายว่างหั้นถ่ายแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นรถมานี่แหมแต่ว่ามันได้แต่ก่อนหน้านั้นแล้วแฮ่งบ่มีเวลาสิเฮ็ดไอ้เปิดมัน อืมมา
อ่านี่
โอ้ยถ้าถ้าถ้า
พากันมากินแหนมเนืองครับผม
มาก
ถ้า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 เป็นหมอลำนี่ไม่ได้กินเลยเนี่ย
สองสองเลยสิ
อืม
ถ้ามันมีโอกาสได้กินเลยเนี่ยถ้าว่ามีแบบ
พ่อกับแม่สองสองเลยบ่
ครับคนละช่อง
มสอง
อันนี้ครัวคุณหนุ่ย
คนติดตามเจ็ดหมื่นเองลูก
ป๊า
โอ้เจ็ดหมื่นเอามาลงเลยเด้อ
เขาเขาเฮ็ดทีหลังเขาไปไกลแล้ว
ถ้าดูแม่ถ้าดูแม่
เบ็ดห่วงมาก
ตกงอกมาก
เอาหัวออกมาเนี่ยคือว่า
เอาหัวออกมาเนี่ยบ่
เออถอนหัวออกมาด้วยนะ
นะคะวันนี้เตรียมพร้อมหรือยังคะ
สั่งแล้วลูกนี่ไง ใครใคร
พี่พี่
พี่อาพี่อา
พี่ไม่แม่พี่อ่ะเว้ยมาจัดการแม่พี่อ่ะแม่
ตามลูกนะ
อ๋อเพิ่นเป็นเด็กเสิร์ฟเก่า
ไปเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเก่าเด็กเสิร์ฟเก่า
อืมเด็กเสิร์ฟเก่าเนาะ
Take care ลูกค้าด้วยนะ
อย่าเล่นเล่นน้ำเด้อ
ทางออกไปขอนแก่นอืมไอเออจากไหง่ายมาก
แม่ไทยไง ถนนมิตรภาพทางไปขอนแก่นแม่พี่อามาไม่ไม่พ่อเอาน้ำ
แล้วพ่อเอาน้ำเปล่า
โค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 ผมเจ็ดน้ำน้ำเปล่าสองค่ะ
ข้าพระเอกพอดี
แบบเดี๋ยวแรกค่อยกิน
ถ้าแบบ
ขอบคุณพ่อหนุ่ยแม่จอย
ถ้าอันกระเทียมไหม
แม่แม่แม่กับกระบับไก่
เดี๋ยวแรกค่อยกิน
อยู่ทั้งรถเนี่ยไก่ก็อยู่ทั้งรถเนี่ยแต่แป้งบ่มีก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้
เออเดี๋ยวไปเฮ็ดสดๆให้กินหลังร้านเลย
มันมันเป็นแบบมันเป็นแบบไหนพอกับแบบ
ฮะ
เอาที่มันไก่หมุนติ้วติ้วติ้วแหม
เป็นม้วนๆแม่ใส่
อ๋ออ๋อที่มันเป็นหมูที่มันแล้วก็หั่นแล้วก็มีขนมปังมีอะไรนั่นเหรอ
อ่า นั่นล่ะนั่นล่ะแบบ
ไก่โคโยตี้
หนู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 แต่เป็นอาหารอาหรับ
เออ
เออก็อาหารอาหรับ
เออ
เขาได้ลูก
เอาดิ
กินเลยจ้ะ
ได้ได้ได้ไหม
เลยเลยเลย
แรงจะแต่งตัวเพราะว่าจะไปพบปะ FC หน้าหน้าห้างอยู่ ช่วงเลยตั้งแต่หกหกหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
เดี๋ยวเข้าไปรอเนาะ
ไปเลาะใช่เพราะว่าพ่อบอสโจให้ไลฟ์สองรอบ รอบละชั่วโมง ก็วันนั้นน่ะหนูไลฟ์ทั้งสองรอบ ใช่ แล้วก็เจอ FC เยอะมากเลย ใช่ FC เยอะ
หนาแล้วใสๆเนาะ
ไม่ใส่คาตากแดดแม่ตอนมากรุงเทพใหม่ๆวันที่หนึ่งที่สองเราใส่มากกว่านี้เนาะตอนนี้หน้าแหลมหน้าดำหมดแล้ว
อ่า
มื้อนี้ไม่ยังก่อมื้อเนี่ย
ภาสนาม
มันนี่มากก่อน
มื้อนี้ไม่ยังก่อไม่กินข้าวที่เลย
มากิน มากิน VIP ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย VIP ฟ้าหลัง
VIP VT
นั่นน่ะ VIP
เป็นหยังต้องอยู่
ขอบคุณแม่กับพ่อด้วยนะครับ
เวลาถ่ายรูปมันเป็นหยังต้องยกสองนิ้ว
สู้ๆค่ะ
รวยรวยเฮงเฮง
ขอบ
คร
ปังปังๆคัรับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเรื่องโซนวันนี้นะคะ
บครับผม เอาเอาโอ้ไปทั้งหมดเลยไป
เอาโคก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 
ครับวันนี้มาเรียนอยู่อุดรเนาะแม่อยู่อุดรพอดีเนาะ
คนเอาไป อุดรอุดร
อ่าอุดรพอดีสามข้าวเด้อหมูแรงมาเด้อครับ
ครับผม ใครน้ำเปล่า
เอาโคกแก้ว
นี่น้ำปลาค่ะเดี๋ยวเราที่เอาน้ำยัง
เรียกน้ำเปล่าเรียกน้ำเปล่าอีก
กินไหม
เวียดนามน้ำยัง
มาผมน้ำเปล่าก็ได้
เออ
น้ำเปล่า
เอาโค้กมาอีกขวดหนึ่งก็ได้
นี่คือ หนูเอาโค้กมาอีกขวดหนึ่งเอาเอาน้ำเปล่าแก้วหนึงอ๋อโค้กว่ะ
โคกครับ
อ๋อได้
ที่อัพคลิปอะไรนะครับ
ว่าโค้กก็ได้
รอชั่วโมงกว่าๆกันเลยบ่ได้อัพให้พี่น้องได้เบิ่ง
โอ้มาละพี่น้องเอ้ย
มีบุญเนี่ยจะได้มาพอกันเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้แต่บ่มีบุญบ่ได้มาพอกันนี่เนี่ย
แมน
อืมกัน
มีบุญนะคะ
โอ้ยบอกดีนะ
อันนี้ต้องมีบุญต้องจะได้มาพอกันท่านบ่ถ้าบ่ได้แบบว่าเล่นกรรมเล่นกรรมเนี่ย
พ่อ พ่อกับซ้ำครอบครัวคนหนึ่งแหละอยู่ในครอบครัวสามหน่อย
แม่ไปน้ำตลอด ไปน้ำตลอดเลย
ไปนับตลอด
แม่หนูบ่เข้าวงการหนูบ่ค่อยฮู้ดอกพ่อเนาะ
แต่ว่ามือว่านเนี่ยว่าสิไปอยู่บ่ไหวหั่นดอกว่า
แม่นบ่ค่ะเมียเด้อพ่อ
เพราะว่ามันต้องตื่นเช้าไปเฮ็ดไอ้โรงทานให้เพิ่นนั่นนะก็เลยต้องบ่ไปดีกว่าหนูว่า
ครับผมใช่ก็มาอยู่แล้ว
ดูด้วยจ้ะเหมาเหมารับเหมา
อันนี้มามาแล้ว
บอก เอา
ตัวเร็วแท้
บอกบอกกัน FC มาเหมาไปเลี้ยงหลังเวทีนั่น
ผู้ใดมาอุดรทักทายกันได้เด้อครับมาแรงนะครับเนาะ
แรกมาแล้ว
ขอบคุณหลายแต่
ครับเอง
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
เดี๋ยวนะคะ ยื่นเอา
กินเลย
แม่ยื่นเอาเด้อ
ถ้าเราไปกินตรงนี้ มันจะอร่อยไงแต่แฟนก็ไปกินที่โอเค
เมารถเศร้าไปเมารถอะ
น่า
ไป
อันเพื่อนนี่นั่งรถไหมสัวนั่งรถมาแบบกินยาสองเม็ดค่ะ
อ๋อ
ยาแก้วินรถเมารถ
อ่า
แต่นั่งรถบัสเป็นมือแรกเมาอยู่ตอนหมูสองมือสามารถกินเพราะว่านอนไง
เริ่มคิดแล้ว เออเริ่มคิดแล้วเริ่มคิดแล้ว
แม่น พี่น้องคะ
อือฮึ
ชีวิตหมอลำมันสิหละพี่น้องนั่งรถบัสนอน นอน นอนต้องนอนนอนกลางวันนอนกลางวันค่ะ
อ่า
กินตอนกลางคืน หาเงินตอนกลางคืนพี่น้องคะ
อ่า
ชีวิตหมอลำ
ตะกี้เคย
มันต้องสู้ต้องสู้พี่น้องคะต้องสู้
อันนั้นสาขาแรก
แต่เฮาก็ต้องแต่เช้าจน
อ๋อกินได้อย้อน
จนดึกพู้นเด้เฮา
พี่น้องคะ
เฮาลุยเนาะ
เบื้องหน้าหนูดำหมดแล้วเดนหน้าดำหมดแล้ว
บ่เคยออกมาอยู่ เอาก็คือสิบ่แล่นเออสิบ่แล่นผ่านดูดูอยู่บ่เฮีย
ครีม ครีมบำรุงหน้าต้องเข้าแล้วค่ะ
สงสารผู้สงสารอยู่เด้ครับสงสารผู้
ป๊าด
ได้ iPhone 17พุ่นน่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอพระสิบเจ็ดเหรอคะโอ
อุ้ย
้
เอ้ย
เขตมัน
เลื่อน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 เช่นซื้อเลย
เขตเขต
เคสเคสพุ่นน่ะ
ครับ
เขตเขต
อ่าเออ
โอ้โห
โอ้คำใหญ่มากเลย
ซูมก็ได้ ซูมมันชัด
ปอมแปมปอมแปมปอมแปมปอม
ไม่ แทบช็อกไม่คิดว่าป๋อมแปมจะทำแบบนี้
ปอมแปมบอกว่าไม่หิวใช่ไหมปอมแปมบอกว่าไม่หิวขนาดปอมแปมไม่หิวนะเนี่ย
กินเลยกินเลย
อ่ากินเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอามันให้มันครบกัน
มามามา
เดี๋ยว
เอามันครบก่อนเอามันครบก่อน
เอาครบกันมามามาคำแรก
กินก่อนเลยกินก่อน
พี่น้องมามา
เอาเอาแล้วมามีคำแรก
เอาคำยังไงครับยังไง
มันยังไงแล้วบอก
อืม
คิดว่าเป็นนี่พี่น้องอ่ะดูไปหากินด้วยกัน
มันมันจะพลาดเลย
อันนี้น้ำกินเลย
ไปหยิบไปเลยคนละอันเลย
เอาสอนวิธีกินไหม
เอาไม่ได้กิน
อันนี้ว่าอันอันนี้กินอย่างกินนี่ก้อนกินหนึ่ง
เดี๋ยวพวกมาอีกเจ้าเดียวกัน
ใช่ใช่อ่าเขาแยกมา
เราแยกมา
ราคาแรก อันนี้ราคาเป็นรวยครับละรวยเลย
ด้วย
นี่สนามบินเนี่ยมันของเขาเจ้าเนาะ
อันนี้ปอเปี๊ยะไหม
ปอเปี๊ยะค่ะ
นี่ปอเปี๊ยะ อันนี้ปอเปี๊ยะ
อืมครับ
อ่าอ้ำอ้ำอ้ำ
ของดีเมืองอุดร
แซ่บครับพี่น้องพวกวันนี้แซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่อืมแซ่บครับ
แซ่บบอ มื้อนี้บ่ได้บ่ได้กินข้าว
ที่ห่อซอสด้วยก็ซอส
บ่ได้กินข้าวนานบ่
เนาะ
อ๋อ
ได้กินข้าวนาน
เอาลงกลุ่มไหม
เอาก็กูไป
หน้าเวทีแล้วแม่นบ่มื้อนี้
แม่กินไหมแม่
จ้าเอาเลยแม่ไทยโดนๆแม่จะได้พอเท่านึง
โอ้ยไม่พอจะมามา
พี่น้องอาจสิว่ามื้อนี้คือบ่ได้เบิ่งคลิปอัปอัปอยู่เด้อครับ อัปบ่ได้
ครับอยู่
อัปบ่ได้อืมดำเนินการแต่บักโดนแล้วบ่ได้บ่ได้
พัดผมแบบไทยไปพัดท่านเครื่องบินเลย
ดำเนินการแต่โดนแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดท่าเบิ่งคลิปก็อดใจรอก่อนมันบ่
เฮ้ยอย่าใส่ปากแม่ไทยประท่านแม่กินไหม
ไอ้กินเปรี้ยวไหมตอนบุ่มไหมเจอไหมเรียวไหมพี่มันสาไหม
ไปแหม คลิป คลิป ไปบ่พ่อพ่อไปแล้วบ่
โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ มา ๆ ๆ กินข้าวเด้อ